แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท คลังเฉลยเหตุที่ไม่โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารโดยตรง และให้ฟังความชัดเจนในวันที่ 10 เมษายน 2567 นายพรชัย ธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ตามที่ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อออนไลน์ โดยเฉพาะแอปพลิเคชัน LINE ว่ารัฐบาลจะดำเนินการโครงการเติมเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้ประชาชนด้วยเงินดิจิทัล
โดยตนขอให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องดังนี้ ประเด็นที่1นะคะทำไมไม่โอนเงินเข้าบัญชีของทุกคนโดยตรงเลย เพื่อให้ง่ายและไม่โดนกล่าวหาว่ามีวาระซ่อนเร้น ข้อเท็จจริงนะคะ วัตถุประสงค์หลักของโครงการคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ดังนั้นแม้การแจกเงินจะสะดวกและง่ายต่อการดำเนินการ แต่ก็มีข้อเสียที่ไม่อาจมองข้ามได้ คือการแจกเป็นเงินสดจะสุ่มเสี่ยงที่จะมีประชาชนบางส่วนนำไปเก็บออมโดยไม่ได้เอาไปจับจ่ายใช้สอย ซึ่งไม่ทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ และผิดวัตถุประสงค์ของโครงการ ขณะนี้นะคะ ประเด็นต่างๆ คณะกรรมการนโยบายเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตรับทราบและได้นำประเด็นต่างๆ มาพิจารณาแล้ว โดยจะมีการประชุมเพื่อสรุปรูปแบบของโครงการในวันพุธที่ 10 เมษายน 2567 ต่อไป ดังนั้นนะคะจึงอยากเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อหรือแชร์ ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะได้เร่งเผยแพร่ข้อมูลในโครงการดังกล่าวทันทีที่ได้ข้อสรุปเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อน ซึ่งอาจก่อให้เกิดผลเสียต่อประชาชนได้